ทำสามข้อนี้นะคะ รับรองว่าคุณจะต้องเก่งขึ้นสามเท่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนูสาวสงขลานะคะ ถ้าใครอยากฟังแนวคิดหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนกับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามแม่หนูสาวสงขลาได้นะคะ ข้อแรกก็คือการที่เราฟังใครแนะนำอยากจะฟังให้จบก่อนนะคะ พยายามอย่าพูดแทรกในเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการรู้นะคะ ไม่ฉะนั้นนะคะ เราจะไม่ได้รับความรู้หรือประโยชน์จากเรื่องราวนั้นๆได้อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คืออยากจะให้คิดคิดก่อนนะคะ คิดก่อนที่เราจะพูดออกไปนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นๆจะเป็นยังไงนะคะ ก็อยากจะให้ลองคิดก่อนนะคะ การที่เราจะพูดอะไรออกไปแล้วโดยไม่คิดนะคะ บางทีก็อาจจะไปทำลายแบบว่าจิตใจของคนฟังได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยจะต้องมีกระบวนการพูดออกไปเป็นยังไงนะคะ หรือว่าไม่ควรพูดเลยนะคะ และข้อสามนะคะ สำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะคะ เคยมีบ้างไหมคะ ใครที่ไปอ่านเป็นข้อความเป็นบทความไม่ว่าจะเป็นในเฟซในใน TikTok หรือว่าในโลกออนไลน์ต่างๆอะค่ะ บางคนอ่านหรือรับฟังข้อความหรือข่าวสารนั้นๆนะคะ อ่านยังไม่หมดเลยค่ะ ทุกคนก็ตัดสินใจด่วนที่จะแชร์อะไรไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านก่อนที่เราเอ่อจะแชร์ออกไปนะคะ ถ้าเราแชร์ในเรื่องราวดีๆนะคะ เหมือนกับแม่หนูให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจแบบเนี้ยก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเราเผอิญว่าไปแชร์ในเรื่องราวลบๆนะคะ ก็อาจจะเป็นผลเสียกับเราได้นะคะ ฝากไว้นะคะ ถ้าเอ่อทั้งสามข้อเนี้ยเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หนูสาวสงขลาด้วยนะคะ และจะมีคลิปอื่นๆนะคะ มาเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้แม่หนูสาวสงขลา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แม่หนูอยากจะมาเพื่อให้ให้จริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ